ตัดใบเหลืองออกนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะ มาเก็บสวนนะคะ เพราะว่าเดือนหน้านี้นะคะ เราจะกลับประเทศไทยแล้วนะคะ ก็คือเอ่อเราจะเก็บสวนบางส่วนนะคะ เพื่อสำหรับปีหน้านะคะ แตงกวาอันนี้นะคะ อยู่กับเราสองเดือนเต็มค่ะทุกคน กินไม่ขาดสายเลยนะคะ ดูค่ะทุกคน ขนาดว่าเริ่มหนาวแล้วนะคะ ลูกเขาก็ยังออกดีนะคะ เราก็จะมาตัดใบออกนะคะทุกคน เดี๋ยวถ้าก่อนกลับเราก็จะอาจจะรื้อออกเลยนะคะทุกคน หรือไม่ก็ให้แก่แบบนี้นะคะ แก่ทั้งต้นแบบนี้นะคะ เผื่อว่าถ้ามันยังมีลูกหลงเหลือให้เรา เราก็สามารถที่จะเอาลูกของเขาเนี่ยที่แก่แล้วนะคะ เอาเมล็ดมาทำพันธุ์ได้นะคะ ตอนนี้ที่นี่นะคะ เริ่มหนาวแล้วนะคะทุกคน แต่ว่า แต่ว่าผักก็ยังไม่ตายนะคะ อันนี้เราก็รื้อออกนะคะ เป็นคะน้านะคะ ที่จริงยังกินได้นะคะทุกคน แต่ว่าก็ไม่เสียดายค่ะ ก็คือเอาออกเลยค่ะทุกคนต้นแตงกวานะคะ ทนมากเลยค่ะทุกคน สิบกว่าต้นเองอันนี้นะคะ ต้นคะน้านะคะทุกคน เราจะตัด ตัดอันนี้ค่ะ เป็นเม็ดนะคะ เราก็จะเอาไปตากแห้งก่อนนะคะทุกคน ก็ใช้ได้ดีนะคะ เม็ดยังใช้ได้นะคะทุกคน เอาไว้ใช้ปีหน้านะคะนี่ค่ะทุกคน เราเอาไว้ทำพันธุ์นะคะ แล้วก็ถอนออกให้หมดค่ะ เคลียร์แปลง ปีหน้าเราก็จะได้ใช้ง่ายๆเนาะ จะได้ไม่ต้องแบบมาเสียเวลาทำอีกค่ะทุกคน นี่ค่ะต้นนะคะ ก่อนหน้านะคะ โคตรใหญ่โคตรอวบนะคะ เราต้องพักหน้าดินไว้ด้วยนะคะทุกคน ไม่มีเวลานะคะทุกคนเพลี้ยลงนะคะเนี่ยค่ะนะคะ ปีหน้าคงต้องเปลี่ยนแปลงนะคะเอาคะน้าไปปลูกอีกแปลงหนึ่งนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงเชื้อของ เชื้อของไอ้ เพลี้ยเนี่ยมันก็ยังอยู่นะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคนมีต้นมะเขือเทศนะคะแซมนะคะ มะเขือเทศนะคะ <laughs> เพลี้ย เพลี้ยจากคะน้านะคะ เกาะนิดหน่อยนะคะทุกคน อันนี้เราถอนไว้ก่อนหน้าแล้วนะคะเมล็ดนะคะ ก็ทยอยแห้งแล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะ ก็ตัด เอาเมล็ดได้เลยนะคะ บางต้นก็มีนะคะบางต้นก็ไม่มีนะคะเมล็ดนะคะเนี่ยค่ะนี่มีนะคะ นี่ค่ะทุกคน ต้นพริกนะคะทุกคนไม่ทันกินนะคะดูค่ะทุกคน หน้าหนาวมาแล้วนะคะไม่ทันนะคะ นี่ค่ะเมล็ดของเรานะคะ มะเขือเทศนะคะทุกคนกำลังสุกค่ะทุกคน ดูค่ะดกมากนะคะแล้วก็ ทยอยสุกทีละลูกสองลูกนะคะทุกคน ทีนี้เรามาเอาเมล็ดในนี้นะคะทุกคน ต้นผักชีนะคะ เมล็ดผักชี แห้งกลางแล้วนะคะทุกคนเมล็ดร่วงเต็มเลยค่ะ นี่ค่ะเมล็ดนะคะ นี้นะคะทุกคนจะเป็นคะน้าฮ่องกงนะคะ เดี๋ยวเรามา เดี๋ยวเราค่อยมาตัดอีกวันหนึ่งนะคะ อันนี้นะคะ มีเมล็ดแล้วเหมือนกันนะคะ ได้เมล็ดเท่านี้ค่ะ แล้วก็เราจะเอาไว้ปลูกปีหน้านะคะ อันนี้คะน้าที่แห้งแล้วนะคะ เราจะเอาเมล็ดออกเหมือนกันนะคะ เอาไว้ปลูกปีหน้านะคะ เริ่มมืดแล้วนะคะ ทุกคนก็จะขอตัวเอ่อไปรดน้ำผักก่อน แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ตุ๊กตาด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ